สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีสาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ สูตร สี่คูณสอง เมตร มันจะดีไหมนะครับ เราจะมาติดตามดูเลยครับเพื่อนๆนะครับว่าสูตรนี้มันจะใช้ได้ยังไงบ้างครับ หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่า เอ๊ะพี่นายรักต้นไม้ สูตร สามคูณสาม สูตร สี่คูณสอง สูตร สามคูณหก อะไรพวกนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่านายรักต้นไม้จะเอาสูตร สี่คูณสอง มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้นะครับ สี่คูณสอง ก็คือ สี่คูณสอง เมตรนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อย่าเพิ่งสับสนนะครับ อย่างแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจแบบผสมผสานของนายรักต้นไม้นะครับ อายุ สี่ ปี เราปลูกต้นยางนา ต้นมะค่าโมงประดู่ ตะเคียนทอง ชิงชัน แล้วก็ต้นแดง ต้นพะยุงนะครับ สารพัดต้นแหละครับ ที่เอามาอยู่รวมๆกันเต็งรังด้วยครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับ ข้อดีของ สี่คูณสอง ก็คือนะครับ ท่านผู้ชม นี้อายุแค่ สี่ ปีนะครับ ก็มันจะมีช่องว่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เราจะเข้ามาจัดการกับต้นไม้นะครับ กับพวกวัชพืชที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ รถไถก็จะเข้ามาได้นะครับ การดูแลรักษาก็จะง่าย แล้วช่วงที่แสงตกลงมาก็จะตกลงมาถูกต้นไม้ของเราดีนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าการปรุงอาหารของต้นไม้ก็ดีด้วยนะครับ ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับ ไม่เบียดเสียดจนเกินไป เราจะให้เขาเบียดระหว่างต้น สอง เมตรนะครับ ปลูกต้นระหว่างต้นคือ สอง เมตร แต่ระหว่างแถวจะเป็น สี่ เมตร นั่นเองครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ระหว่างต้นซ้ายมือไปหาอีกต้นหนึ่งก็คือ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ตามร่องนี้ก็คือ สี่ เมตร และท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือในระยะ สองคูณสอง เมตร สองคูณสอง มันจะถี่ไปครับสำหรับต้นไม้บางประเภทครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่คือ สองคูณสอง เป็นยางนาล้วน ซึ่งยางนาเขาจะมีระยะที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ครับท่านผู้ชม ต้นของยางนาเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ถ้าเราปลูกเขาในระยะประชิดแบบนี้นะครับ แบบระยะ สองคูณสองเมตร จะทำให้ต้นเขาผอมเรียวนะครับ ทำให้ต้นไม่ใหญ่เท่าที่ควร แต่ถ้าช่วงระยะเวลา สองสาม ปีแรกก็จะสวยงามดี แต่หลังจากนั้นก็จะทำให้ต้นเบียดเสียดกัน แล้วก็ไม่โตในที่สุดครับท่านผู้ชม แต่ระยะ สี่คูณสอง จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าเราจะปลูก สี่คูณสอง ก็จะเห็นตามสภาพนี้ครับท่านผู้ชมก็จะทำให้เวลาต้นไม้ของเราอายุ ห้าหก ปีขึ้นไปแล้ว ทรงพุ่มของเขาจะมาจรดกัน โดยอัตโนมัติครับท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ แสงจะไม่ตกลงมาถึงพื้นได้ง่ายๆเลยนะครับ ขนาดนี้เป็น สี่คูณสอง ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะปลูก สองคูณสอง นายรักต้นไม้แนะนำอย่างนี้ครับ ระหว่างแถวตรงที่ร่องกลางของต้นไม้ที่เป็นไม้ระยะยาวนะครับ เราจะเอาต้นไม้ระยะสั้นนะครับ มาปลูกตรงร่องกลางตั้งแต่ตอนเราเริ่มปลูกนะครับ เช่นกระถินเทพา หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับไม้ระยะสั้นที่เราจะตัดเอามาเผาถ่านหรือว่าไปใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้นะครับ ก็จะเป็นระยะ สองคูณสอง แต่พอเราตัดไม้อายุสั้นออกนะครับ ท่านผู้ชมในปีที่ สี่ที่ห้าแล้วนะครับ ต้นไม้ที่อายุยืนยาวอย่างพวกยางนาพวกพยุงพวกนี้เขาก็จะเป็นร่มเงาของเขาไปเองครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะปลูกในระยะ สองคูณสอง ครับ อันนี้เป็นเทคนิคการปลูกนะครับ มาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ระยะ สี่คูณสอง มีข้อดียังไงนะครับ ก็คือเราสามารถแทรกไม้อายุสั้นมาอยู่ตรงกลางที่เป็นรอยไถนั่นเองครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มาฝากในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ